สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ กลับมาพบกับเอเซอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาบริษัททอโต้นะคะ วันนี้นะคะมีรถนะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครชอบนะจัดได้เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ปลดระวางมานะคะ เข้าศูนย์ maintenance ทุกหนึ่งหมื่นกิโลแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์วิ่งไปที่แสนกลางๆ เท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เสียพาเข้าไปรับชมนะ เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปานะ ขัดสีให้อีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้ สอง ตำแหน่งนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีเทาเข้มนะคะ แบบนี้เลยตัดกับตัวรถสีบรอนเทาสวยมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะ ในส่วนของโลโก้นะคะ ได้โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาปรับสภาพให้นะ มาดูในส่วนของล้อกัน ได้เป็นล้อลอยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รัดด้วยยางบริดจสโตนขอบ สิบหก นิ้วนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆ สภาพล้อสวยๆนะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆแน่นอน มาดูตัวรถกันนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมนะคะ ทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของกระจกด้านข้างนะ เป็นกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Blind Spot Sensor ค่ะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานแน่นอนนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะ พาชมภายในคร่าวๆกันต่อ คันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยนะคะ ตึงๆแบบนี้เลยนะ สภาพใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะนี่ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ ไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนนะ นี่เดี๋ยวแกะตัวโครงสร้างให้ดูนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงกันลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวแน่นอนนะคะ แล้วก็สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพสวยเลยนะคันนี้นะ รับประกันนะคะ รถโครงสร้างเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมเลยนะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะนี่น็อตเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกอยู่ครบแผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ได้รถปีสิบเก้าเลย ตัวนงตัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมทุกจุดเลย มาดูนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ นี่ ได้เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ segment ใหญ่แบบนี้เลยนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ตัวเบาะไม่ช้ำนะ ไม่ฉีกขาดนะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ตอนหลังนะคะ มีมาให้สองช่องแบบนี้เลย แล้วก็ตัวรูเสียบ ยู เอส บี นะสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะถาดยางรองเท้ามีมาให้ครบๆเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะ คอนโซลหน้าข้างของเขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ สภาพดีแน่นอนนะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็เขาของเขาก็จะมีตัวม่านบังแดดให้นะคะสองฝั่งเลยนะ สองฝั่งเลยนะคะ เป็นอัตโนมือแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยนะคะคันนี้นะ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันสี่ตำแหน่งนะคะ ขออภัยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้สี่ตำแหน่งคันนี้นะคะ มีกล้องถอยมาให้ครบๆนะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงสามารถเปิดได้จากกุญแจแบบนี้เลยนะคะ อ่านี่ เปิดให้ดูเลยนะคะ ด้านในเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันในส่วนของตัวยางอะไหล่อ่ายางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบๆแบบนี้นะคะ ตัวยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ รถไม่มีร่องรอยเกิดสนิมแน่นอนนะคะ ซีลทางมะพร้าวอยู่ในสภาพดีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะ นี่ ให้ดูเลยนะคะโครงโครงสร้างนะคะ ทุกจุด อ่า อ่าโฟกัสหรือยังคะอ่านี่ เดิมแท้นะคะ แล้วก็ sealer เดิมๆนะคะนี่ฟูกเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยช้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะคันนี้นะอ่ะ มาดูออปชันนะคะ ฝั่งคนขับกันได้อะไรบ้างนะคะ ของเขาก็จะเป็นระบบ Smart Entry นะคะ กุญแจเป็น keyless นะคะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยนะคะนี่ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกระดิกสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆ อยู่ครบแน่นอนนะคะ อยู่ครบแน่นอนแผงประตูด้านข้างนะคะ Memory Seat มีให้สองตำแหน่งครบๆแบบนี้นะ กระจกเป็นออโต้ทุกบานระบบได้ central lock นะคะ แล้วก็ปรับเลนกระจกนะคะปรับพับกระจกไฟฟ้าจากตรงนี้เลยนะ มาดูภายในกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะของเขานะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะคันนี้นะพวงมาลัยนะคะ ได้แบบ multifunction นะคะ multifunction มี cruise control ให้ครบๆนะคะตัวพวงมาลัยอยู่ในสภาพสวยนะคะ ไม่ถลอกเลยนะคะคันนี้นะ จอกลางนะคะ ได้ระบบสัมผัส touch screen นะคะ กล้องถอยมีให้ครบนะคะ ไม่โฟกัสอ่ะ กล้องถอยมีให้ครบ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ระบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ power outlet นะคะ ก็มีให้แบบนี้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ รูเสียบ รูเสียบ ยู เอส บี รูเสียบสายแจ็คนะใช่ไหมคะ ใช่นะ wireless charger มีให้นะคะ wireless charger ตรงนี้เลยนะคะมันไม่ค่อยโฟกัสนะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ ที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้หมดกันล้อลื่นไถลมีให้ครบๆนะคะ อ่ามาดูตัวโคมไฟกันนะคะ นี่เปิดติดทุกดวงแบบนี้นะคะ สภาพสวยนะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่หลังคาใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ หลังคาใหม่ ๆ เลยสภาพดีนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย แล้วเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราล้างทำสปาให้อีกรอบนึงอย่างแน่นอน มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะคะ ได้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะคะนี่ สภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ในสภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้นะ แล้วก็ส่วนกรองแอร์กรองอากาศหม้อน้ำต่างๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เราดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะนี่คันนงคันหน้าไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวน็อตนะคะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนใด ๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆทุกจุดนะคะน็อตเดิมทุกจุดเลยเหรียญบงเหรียญบาทนะคะ เม็ดอาร์เม็ดสปอตอยู่ในสภาพสวย sealer เดิมๆนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ครบฟูกนะคะ อยู่ในสภาพดีไม่กรอบไม่ร่อนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ก่อนส่งมอบนะคะ บอกเลยว่าวันรับรถได้สภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะ ภาษีพรบดูแลให้ครบๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี นะคะ ตัวน้ำมันล้วนนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อทางแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะคะ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านหรือใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เป็นไงบ้างคะถูกใจกันไหม ถ้าหากถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะปรึกษาฟรีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวรถเก๋งสภาพสวยสภาพดีให้ได้รับชมดีอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ